ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ก็ได้นำเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ มีเงินแต่ไม่พอใช้ ทำดีเท่าไหร่ แต่ชีวิตกลับดิ่งลงเหว ยากลำบาก มืดแปดด้าน ตื่นมาทุกเช้า อย่าลืมทำสิ่งนี้ ได้ผลดี ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว ช่วยหนุนดวงให้กลับมาดี เงินทองคล่องมือ ชีวิตดีเกินคาด ท่านผู้ฟังครับ ชีวิตคนเราช่วงดวงตก มันก็แย่ไปซะทุกเรื่อง ทำดีแทบตาย สุดท้ายกลับไม่เห็นผล พอเก็บเงินได้ ก็มีแต่เรื่องต้องใช้มันทุกที หามาเท่าไหร่ก็จ่ายไปเท่านั้น ถ้าที่ผ่านมาทำเต็มที่แล้ว แต่ยังไม่มีอะไรดีขึ้นเลย คงต้องหาทางออกกับชีวิตสักหน่อยครับ แสงสว่างปลายอุโมงค์เริ่มเปิดแล้ว ขอต้อนรับคนดวงตกทุกท่าน มาจัดการหนุนดวงที่มันตกๆอยู่ ให้ขึ้นมาโดดเด่นอีกครั้ง ด้วยวิธีการที่จะช่วยเสริมเรื่องโชคลาภ ให้คุณมั่งมีมากกว่าที่เคย แล้วเตรียมตัวรวยแบบหยุดไม่อยู่ มีหลวงพ่อท่านเคยเมตตาสอนไว้ว่า การทำงานบริษัทห้างร้าน ก็คือเพื่อหาเงิน เพื่อปัจจัยสี่ เราเป็นอยู่ก็ต้องอาศัยปัจจัยสี่ ข้าว น้ำ โภชนาอาหาร ยาแก้โรคภัยไข้เจ็บ ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม นี่คือปัจจัยสี่ แต่เราจะแสวงหาปัจจัยสี่อย่างเดียวยังไม่ถูกนะ ถึงจะมีปัจจัยสี่ มีเงินทองมากมาย ร้อยล้านพันล้าน มาเลี้ยงร่างกาย อาหารจะคำละหมื่นละแสนกินเข้าไป ผ้านุ่งห่มดิบดีขนาดไหน จะแก้โรคภัยไข้เจ็บ จะมาจากประเทศไหน ดีขนาดไหน ที่อยู่อาศัยดีขนาดไหน จะเลี้ยงร่างกายด้วยความทนุถนอม เลี้ยงอย่างดีก็เถอะ ร่างกายก็แก่เฒ่าชราไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็ถึงจุดจบของมัน เมื่อถึงจุดจบแล้ว มันไม่จบแต่เพียงว่าตาย มันจะมีตัวนามธรรมคือจิตใจ ตัวความรู้สึกนึกคิดจะออกจากร่าง เพราะฉะนั้น การทำบุญทุกอย่าง ส่วนลึกแล้วคือการทำบุญให้จิตใจ ทำให้จิตใจของเราได้รับความสงบ ได้รับความร่มเย็นเป็นสุข เมื่อเราได้ทำบุญ เกิดมาภพใดชาติใด ต่อไปภายภาคหน้า ขอให้ได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบคนดี จะได้มีคำว่าอดอยากยากแค้น แล้วก็อยู่ในประเทศที่ไม่มีพิษภัยอันตราย ไม่มีข้าศึกสงคราม ให้เกิดในประเทศที่มีความสุขกาย สุขใจ ในดินแดนของข้าพเจ้าเกิดนั้น อันนี้พวกเราก็คงจะทำบุญไว้อย่างนั้น ดังปรารถนา พวกเราจึงได้เกิดมาในผืนแผ่นดินไทยอย่างนี้ล่ะ นี่เรียกว่า บุพเพกตะปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิ ถ้าหากว่าพวกเราเกิดมาในผืนแผ่นดินไทยอย่างนี้แหละ แต่ทำตนไม่ดี สามเลเทเมา กินเหล้าเมายา ลืมตัวลืมเจ้าของ สิ่งไหนที่มันไม่ดี มันชั่ว ขนเข้ามาหาตัวเอง สิ่งที่มันเลวๆ สิ่งที่มันชั่วทั้งหลาย ไม่รู้จักสัมมาคารวะ ไม่รู้จักพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ผู้เฒ่าผู้แก่ ตีเสมอ ไม่มีหิริโอตตัปปะ ไม่มีสัมมาคารวะ อันนี้แปลว่า ตั้งตนไม่ชอบ ในเมื่อตั้งตนไม่ชอบ หากเกิดมาภพหน้า ชาติหน้า พวกเราอาจจะพลัดจากเมืองไทย ไปเกิดเป็นตัวดำๆ ท้องใหญ่ๆ ขาลีบๆ อาจจะไปเกิดที่นู่นก็ได้ เพราะพวกเราตั้งตนไว้ไม่ชอบ ประพฤติชั่ว การเกิดมาในพื้นแผ่นดินไทย ในหลักมงคลสูตรของพระพุทธเจ้า ปฏิรูปะเทสะวาโสจา เกิดในประเทศที่เหมาะสมอันสวยงาม ไม่มีพิษภัย บุพเพจากตาปุญตา พวกเราคงตั้งความปรารถนาไว้ในอดีต จึงมาเกิดณสถานที่แห่งนี้ อัตตสัมมาปณิธิ ให้ตั้งตนไว้ชอบ ถ้าพวกเราตั้งตนไว้ชอบแล้ว เกิดมาภพหน้า ชาติหน้า ก็เกิดในสถานที่ที่ดี ต้องสร้างบุญสร้างกุศลไปเรื่อยๆนะลูกหลาน ด้วยอานิสงส์ทาน ศีล ภาวนาของเรานี่แหละ เกิดมาภพใดชาติใด ก็จะไม่อดไม่อยาก อานิสงส์ทานนะ แต่มันมองไม่เห็นหรอก อานิสงส์ทานมันเป็นพลัง ถ้าหากว่าเราทำบุญทำทานไว้แล้ว บางทีเราไม่สบายใจ ตกทุกข์ได้ยาก บางครั้งบางคราว เราก็ตั้งจิตอธิษฐาน สาธุ ข้าพเจ้าได้ทำบุญทำทาน ด้วยอานิสงส์ศีลทานของข้าพเจ้า อานิสงส์คุณงามความดีของข้าพเจ้า ก็ขอให้มาเกื้อกูลหนุนข้าพเจ้าด้วยเทอญ ข้าพเจ้าเข้าคับขันตกระกำลำบาก ซึ่งหลายๆครั้งสิ่งที่ไม่พึง ไม่คาดไม่คิด ก็จะพยายามเข้ามาเกื้อกูลหนุนเรา เราก็ผ่านพ้นไปในจุดนั้นได้ อันนี้อานิสงส์ทานมันเป็นพลังลึกๆในจิตใจ เพราะฉะนั้น ขอให้เราทุกคนตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ให้สั่งสมคุณงามความดี สั่งสมบุญกุศลไว้มากๆ โดยการทำบุญ ท่านผู้ฟังครับ วิธีการทำบุญง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาท แต่ได้อานิสงส์บุญมากมาย ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาสอนว่า ถ้าเราอยู่ในช่วงเวลาของชีวิตที่ยากลำบาก มืดแปดด้าน พอตื่นเช้ามา ขณะล้างหน้าหรือดื่มน้ำ ก็ให้ว่า พุทธัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัง สรณังคัจฉามิ สังฆัง สรณังคัจฉามิ ก่อนจะกินข้าว ก็นึกถวายข้าวพระพุทธ ออกจากบ้าน เห็นคนอื่นเขาก็ทำความดี เป็นต้นว่า ใส่บาตรพระ จูงคนแก่ข้ามถนน ช่วยงานบุญต่างๆ ก็ให้นึกอนุโมทนากับเขา ผ่านไปเห็นดอกไม้ที่ใส่กระจาดวางขายอยู่ หรือดอกบัวในสระข้างทาง ก็ให้นึกอธิษฐานถวายเป็นเครื่องบูชาพระรัตนตรัย โดยว่า พุทธัสสะ ธัมมัสสะ สังฆัสสะ ปูเชมิ เมื่อว่าแล้ว ต้องไม่ลืมอุทิศบุญให้แม่ค้าขายดอกไม้ หรือลูกค้าเทวดาที่ดูแลสระบัวนั้น ตอนเย็นนั่งรถกลับบ้าน เห็นไฟข้างทางส่องสว่าง ก็นึกน้อมบูชาพระรัตนตรัย โดยว่า โอมอัคคีไฟฟ้า พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา นี่ก็ถือว่าเป็นการบูชา ระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ก่อให้เกิดอานิสงส์แห่งบุญในดวงจิตครับ เวลาไปที่ไหน เห็นข่าวคนตาย คนเจ็บ คนป่วย คนที่กำลังมีความทุกข์ก็ดี ผ่านจุดที่คนตายบ่อยๆ เห็นศาลเจ้า ศาลพระภูมิก็ดี ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า บารมีรวมของครูบาอาจารย์ อันมีหลวงปู่ดูเป็นที่สุด และแผ่บุญไป นี่ก็เป็นการเจริญเมตตา ฝึกให้จิตมีพรหมวิหาร เป็นการบำเพ็ญบุญด้วยเช่นกันครับ ก่อนนอนก็นั่งสมาธิ เอนตัวนอนลง ก็นึกคำบริกรรมภาวนา ไตรสรณคมนี้จนหลับ ตื่นขึ้นมาก็บริกรรมภาวนาต่ออีกตลอดทั้งวัน ซึ่งเหล่านี้คือตัวอย่างเทคนิคการตะล่อมจิต ให้อยู่แต่ในบุญกุศลตลอดทั้งวัน และได้บุญมากกว่าการทำทาน โดยไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว เป็นการทำให้ดวงจิตเรา เกิดแสงแห่งบุญทุกขณะลมหายใจเข้าออก สะสมบุญได้ตลอดทั้งวัน ท่านผู้ฟังครับ คนส่วนใหญ่เวลาทำบุญ มักอธิษฐานว่า ขอให้รวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ได้ยศตำแหน่ง แต่ที่จริงแล้ว หลวงปู่ดู่ท่านว่า มีคำอธิษฐานที่ง่าย สั้น ครบวงจร เป็นประโยชน์ครบถ้วนมากกว่า ท่านเคยสอนไว้ว่า เวลาทำบุญ ก็ให้อธิษฐานสั้นๆไปเลยว่า ขอให้ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ เพราะคำว่าความดีนั้น รวมครบหมด ทั้งรวย สุขภาพดี มียศตำแหน่ง มีคนรักเมตตา ส่วนปรารถนาความทุกข์ ก็ตัดสิ่งที่ไม่ดีหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรคภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู ที่สำคัญ คือการพบแต่ความดี นั่นสำคัญมาก เพราะแม้ว่าเราจะขอพรจนร่ำรวยจริง แต่ไม่ดี เงินนั้นเราอาจเอาไปเล่นการพนัน ไปซื้อยาบ้า สุดท้ายก็พาไปนรก แม้จะมียศมีตำแหน่ง แต่ปราศจากความดี ก็อาจเอาตำแหน่งไปข่มเหงคนอื่น คดโกงประเทศชาติ ก็มีนรกเป็นที่ไป แม้จะมีแต่ใครๆรักเมตตา แต่หากเราไม่ดี เราก็อาจกลายเป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนนี้ให้รัก คนนั้นให้หลง สุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกัน และไปนรกกันทั้งหมู่ ดังนั้น การขอให้พบความดี จึงถือเป็นพรอันสำคัญที่สุด เพราะผู้ที่จะทำความดี ต้องมีปัญญาพอที่จะรู้ว่า ความดีมีประโยชน์เช่นใด ดังนั้น เมื่อมีปัญญา แม้จะเกิดมาจน ก็ใช้ปัญญาหาเงินจนร่ำรวย แม้จะเกิดมาต่ำต้อย ก็ใช้ปัญญาทำงานหายศ หาตำแหน่งมาได้ไม่ยาก แม้เกิดมาไม่มีคนรัก แต่หากมีปัญญา รู้จักพูดจา ใครๆก็หันมารัก ที่สำคัญ คือเมื่อมีปัญญา ก็จะรู้ว่าความชั่วไม่มีประโยชน์ ไม่ควรทำ ความดีมีประโยชน์และควรทำ ดังนั้น จึงเป็นผู้ที่สุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า มีแต่สุคติเป็นที่ไป นรกไม่ได้มาเยือน ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุข ดังนั้น เวลาทำบุญครั้งใด อธิษฐานได้ง่ายก็พอเช่นกัน ว่าขอให้พบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ท่านผู้ฟังครับ กลายเป็นเรื่องที่งามหน้าคนทั้งประเทศ ที่จะต้องหันกลับมามอง วงการสงฆ์ของเมืองไทยอีกครั้ง หลังจากที่ตำรวจกองปราบปราม จับกลุ่มขบวนการยักยอกเงินวัดกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วย นายคมคงแก้ว หรือเดิมพระอาจารย์คม อภิวโร อายุ สามสิบเก้า ปี นายวุฒิมา หรือเดิมพระมหาวุฒิมา เถาหมอ อายุ สามสิบแปด ปี และนางสาวจุฑาทิพย์ ภูวดีวโรชุพันธ์ อายุ สามสิบห้า ปี ตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริต และประพฤติมิชอบ ลงวันที่ หก พฤษภาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ข้อหา เป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์โดยทุจริต เป็นเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์โดยทุจริต เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและรับของโจร โดยจับกุมตัวนายคมได้ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นายวุฒิมา จับกุมได้ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ขณะที่นางจุฑาทิพย์ จับกุมตัวได้ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ ผบปก.กล่าวว่า สืบเนื่องจากได้รับการประสาน จากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ให้ตรวจสอบพฤติกรรมของพระอาจารย์คม ประธานฝ่ายสงฆ์ของวัดธรรมคีรี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา หลังสงสัยว่ามีการทุจริตเงินวัด จึงจัดกำลังพื้นที่สืบสวนตรวจสอบภายในวัด จนพบว่าพระอาจารย์คม ซึ่งเป็นพระผู้ดูแลการใช้จ่ายเงินต่างๆของวัด รวมถึงเงินที่ญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญ ได้ร่วมกับพระหมอเจ้าอาวาสวัด นำเงินของวัดไปใช้จ่ายส่วนตัว รวมถึงยังนำเงินสดไปมอบให้นางสาวจุฑาทิพย์ น้องสาวของตน เพื่อฝากเข้าบัญชีธนาคารหรือเก็บไว้ ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้น พบว่าทั้งสามร่วมกันยักยอกเงินของวัดไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท จากการตรวจสอบเพิ่มเติม ยังพบทรัพย์อีกจำนวนหนึ่ง ที่ซุกซ่อนไว้ตามพื้นที่ต่างๆ เบื้องต้นคาดว่ามีไม่ต่ำกว่า สามร้อย ล้านบาท ครับคดีนี้สร้างความน่าสนใจให้สังคมเป็นอย่างมาก เนื่องจากผู้ที่ถูกจับกุมเป็นพระชื่อดัง ที่มีลูกศิษย์เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ และจำนวนเงินที่ยักยอกจากวัดนั้นมีมูลค่าสูงมาก อาจารย์ด้านพุทธศาสนากล่าวว่า ในคดีลักษณะนี้จะมีออกมาเรื่อยๆ ตราบใดที่สังคมชาวพุทธบ้านเรายังเป็นแบบนี้ กรณีของอดีตพระคมย่อมไม่ใช่คดีสุดท้าย สิ่งที่เกิดขึ้นชัดเจนว่าพุทธศาสนิกชนถูกหลอก ให้เห็นในภาพที่บุคคลเหล่านี้สร้างขึ้นมา สมัยนี้พระพรรษาน้อยก็ดังได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต่างไปจากวงการดารา ไม่ว่าจะเป็นวัดหรือพระต้องทำการตลาด สร้างจุดเด่น สร้างประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ มีสื่อโซเชียลที่ถูกนำมาโปรโมท ให้คนทั่วไปเห็นในวงกว้าง ภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว เมื่อสามารถสร้างให้คนเชื่อศรัทธาได้ จากนั้นทุกอย่างก็ไหลเข้ามา จากกรณีของพระคม ในด้านประวัติความเป็นมา ก็มีความคลุมเครืออยู่มาก แต่การสร้างโปรไฟล์ สร้างความน่าสนใจเป็นอย่างมาก พระหนุ่มดาวรุ่งคุณสมบัติดี ที่เดินสายพระปฏิบัติ อยู่วัดป่า คำสอนต่างๆ พูดได้ตรงใจ มีทีมงานสนับสนุนด้านโซเชียล มีลูกศิษย์ที่เป็นคนใหญ่คนโตช่วยกันผลักดัน การบอกบุญก่อสร้างศาสนสถานต่างๆในวัด ล้วนแล้วจะสำเร็จโดยเร็ว เมื่อผู้นำของวัดสามารถสร้างศรัทธาได้ในวงกว้างแล้ว ขนาดระดับเจ้าสัว หรือระดับองคมนตรียังศรัทธา ดังนั้นจึงไม่ต้องห่วงเรื่องของเงินบริจาค การบอกบุญใดๆย่อมไม่ใช่เรื่องยาก ความเป็นธรรมยุตกนิกาย ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่ช่วยสร้างศรัทธา พระป่าสายปฏิบัติถูกอ้างถึง ว่าเดินสายเดียวกับหลวงตามหาบัว ยิ่งเพิ่มศรัทธาให้มากขึ้น แถมร่ำลือไปถึงเป็นระดับพระอริยสงฆ์ พระสายนี้ไม่จับเงิน ไม่ต้องกังวล เรื่องการใช้เงินไปในทางที่ไม่ถูกต้อง แม้การบอกบุญของวัดนี้ จะเป็นการรับบริจาคเข้าไปที่บัญชีวัด แต่สิ่งที่ตำรวจตรวจพบ คือเป็นการร่วมกับเจ้าอาวาส ใช้อำนาจเบิกเงินออกมา ส่วนจะนำไปที่ไหน ทำอะไร เป็นเรื่องของพระที่ถูกจับสึก และถูกดำเนินคดีเท่านั้นที่ทราบดี
ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ